กราบสวัสดีชาวเกม One Piece Bounty Rush กันด้วยนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับทุกคน Ironhigh Channel กันนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Baby Fight นะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปอ่านความสามารถและก็สกิลแล้วก็จะไปเล่นกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนแค่ ยี่สิบ ไลค์นะครับทุกคนช่วยกันคนละไลค์ถึงแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถของ Baby Fight และสกิลกันดีกว่านะครับทุกคน Baby Fight นะครับกลุ่มโจรสลัดนะครับฮอกีฮอตี้นะครับทุกคนเป็นสายโล่สีเขียวนะครับ เออ Baby Fight ของผมนะครับทุกคนเป็นเวลแปดสิบนะครับทุกคนถ้าผมพูดขิดๆขัดๆก็กราบขอโทษคนดูด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูโมเดลนะครับทุกคนเป็น Baby Fight นะครับโอ้โหโมเดลใช้ได้นะครับทุกคนอุ้ยโอ้โหปืนใหญ่มาเลยดีกว่านะครับเป็นปืนกลนะครับทุกคน โอเคโมเดลสวยมากเลยนะครับทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหใช้ได้นะครับทุกคนแล้วมาอ่านสกิลที่หนึ่งกันดีกว่านะครับทุกคน Missile Go นะครับทุกคนเป็นสกิลนี้นะครับจะปล่อย missile นะครับจากฟ้าลงมานะครับทุกคนเป็นแบบถ้าศัตรูมาหาเรานะครับจะเกิดตัวสั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแบบปล่อยแบบให้ศัตรูเดินหนีเลยนะครับทุกคนระยะเวลาของผลนะครับตัวสั่นห้าวินาทีนะครับ พลังโจมตีนะครับทุกคนหกร้อยนะครับสิบห้านะครับผลซัดปิวนะครับ cooldown สามสิบวินาทีเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับสกิลนี้รีไวใช้ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านสกิลต่อไปเลยนะครับทุกคนสกิลที่สองนะครับทุกคนถ้าอยากมีเรื่องนะครับเดี๋ยวจะช่วยสนองให้นะครับทุกคนโอ้สกิลนี้กวนได้เลยนะครับทุกคนจะสนองให้เลยนะครับสกิลนี้นะครับจะปล่อยเป็นปืนกลนะครับทุกคนปล่อยแบบยิงเลยนะครับยิงรั่วเอ้ยยิงรัวเลยนะครับปล่อยแบบยิงแบบซ้ายขวาเลยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าโดนศัตรูตีมาหาเรานะครับสกิลนี้จะขัดไปเลยนะครับแบบรีเลยนะครับทุกคนสกิลพลังโจมตีนะครับทุกคนยี่สิบเอ็ดนะครับโจมตีต่อเนื่องห้าสิบนะครับทุกคน สกิลพลังโจมตีนะครับสามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผลซัดปิวนะ cooldown สามสิบสี่วินาทีเลยนะครับโอ้สกิลนี้รีไวใช้ได้นะครับแต่เป็นสกิลแบบ damage เบามากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถของ Baby Fight นะครับทุกคนหลังเกิดสกิลหนึ่งนะครับทุกคนจะไม่ล้มนะครับแต่มึนงงในระระยะเวลาที่กำหนดนะครับทุกคนความเสียหายที่ได้รับลดลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่ออยู่ในขอบเขตสมบัติตนเองนะครับทุกคนย่นเวลา cooldown skill หนึ่งนะครับทุกคนเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีพวกเดียวกันนะครับทุกคนในขอบเขตทีมตนเองนะครับทุกคนย่นเวลา cooldown skill หนึ่งนะครับทุกคน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนระยะเวลาฟื้นฟูนะครับและฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเมื่อเกิด critical นะครับทุกคนความเสียหายนะครับที่ได้รับลดลงนะครับทุกคน ยี่สิบ วินาทีนะครับจะได้เมื่อพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็อธิบายความสามารถของ Baby Fight หมดแล้วนะครับทุกคนก็ถ้าจะไปเล่นกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนงั้นเราไปเจอกันในเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกัน ในตาแรกในวันนี้นะครับทุกคนเราอยู่ในด่านของอาราบาต้านะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเราชนะสี่ได้ประมาณสามตัวเลยนะครับทุกคนเป็นเออซันจิแล้วก็ลูฟี่สองปีแล้วก็เซนโงคุนะครับทุกคน โอเคได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังของเรานะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรารอสักแป๊บนึงนะครับค่าพลังของเรานะครับทุกคนก็ห้าหมื่นเก้านะครับทุกคนโอเคได้อยู่โอ้โหมีตัวเบรกแล้วครับน้องๆเป็น เอ่ออาคาอินุร่าง อี เอ็กซ์ โอ้โหฝั่งนู้นก็มีอาคาอินุร่าง อี เอ็กซ์ ครับทุกคนน่าจะไหวอยู่นะครับทุกคน โอเคโอเค น่าจะไหวอยู่นะครับทุกคน Baby Fight เป็นสายโล่นะครับ เดี๋ยวเราไปดึงธง E ธงแรกนะครับทุกคนอย่าเป็นสายวิ่งดึงดึงธงแรกนะครับทุกคนช่วงนี้ผมเห็นเยอะมากเลยนะครับสายวิ่งดึงธงแรกเยอะกันมากเลยนะช่วงนี้ผมเจอบ่อยมากเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับเอ้ยอย่าดึงธงแรกขอร้อง อย่าดึงธงแรกนั่นไงเรียบร้อยนะครับไม่เป็นไรงั้นผมก็ยืนธงให้เต็มแล้วกันสายโล่เราไม่ต้องรีบอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคนให้สายหมัดไปช่วยกันบวกกันโจมตีกันดีกว่าโอเคครับโซโลปล่อย skill ไปหนึ่งทีนะครับเซนโงคุ ไอ้ไม่ได้เซนโงคุนะครับเป็นอาคาอินุนะครับทุกคนโอเคครับหนึ่งธง เออธงเราเต็มแล้วนะครับทุกคนโอเคมีตัวเราอ้อมไปหนึ่งธงครับจะเป็นหนึ่งธง A นะครับเดี๋ยวเรา ไปทำให้ธงเต็มเรียบร้อยก่อนก่อนดีกว่านะครับแต่เราค่อยไปบวก ปุ๊บโอ้โห โคตรสวยครับอาคาอินุ skill นะครับทุกคน โอ้โหผมพากแม่งโคตรเอ๋อเลยว่ะ โอเคงั้นผมปล่อยนิสัยเลย โป้งได้มาหนึ่ง kill นะครับ last shot อย่างสวยครับโอเคครับอาคาอินุดึงธงเรียบร้อย โอ้โหวิวเดย์ดึงธงเรียบร้อยครับอุ้ย เราดึงเราโดนดึงธงนะครับทุกคน ปล่อยปืนกลปุ๊บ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 ไม่โดนอ่ะยิงไปก่อนครับ <laughs> ปั๊บปั๊บ โป้ง อุ้ยโดนด้วยครับทุกคน วิถ้าถ้าเรายิงโดนแล้วเหมือนเราจะเพิ่มเลือดด้วยนะครับทุกคนประมาณสี่ร้อยนะครับทุกคนโอ้สวยมากเลยนะครับทุกคน damage ไกลมากเลยนะครับถ้ายิงชาร์จเสร็จแล้วมันจะปล่อยปืนโอ้โหระเบิดไปอีกนะครับทุกคน โอเคครับซันจิน่าจะตายนะครับ ซันจิน่าจะไม่รอดอุ้ย stun ไปซะ โป้งนะครับทุกคนโอ้โหเป็นแบบถ้าใครเป็นสายวิ่งนะครับทุกคนแบบถ้าจะมาดึงธงนะน่าจะไม่รอดตัวนี้นะครับทุกคนแบบมันจะตัวสั่นร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับทุกคนอืม สวยๆครับทุกคน จะมีคนดึงธง C ครับทุกคนเป็น S นะครับทุกคน เราปล่อยปืนเลยน่าจะถึงอยู่นะครับมันเป็น skill เกือบระยะไกลเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราปล่อยปืนระเบิดน่าจะไม่ถึงครับทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บรอ S ลุกนะน่าจะได้อยู่ โป้งโอ้โห damage นะครับทุกคนประมาณสาม สามร้อยสิบสี่นะครับทุกคน คุยเอสปล่อย skill ครับโป้งโป้งโอเคครับ เดี๋ยวเราน่าจะไม่ last shot แล้วกันเดี๋ยวเราฟันปกติแล้วกันปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคครับเป็นอาคาอินุได้ kill มานะครับทุกคน งั้นเราปล่อย missile อ้าวโอ้โห โดนติดไฟ skill รีเลยครับทุกคน โอเคครับสวยมากครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคได้อยู่ได้อยู่มีตัวอ้อมหนึ่งตัวนะเป็นอาคาอินุไม่เป็นไรครับงั้นเราส่วนธง A ก่อนก่อนดีกว่านะครับ เพื่อนเราน่าจะไปการอยู่นะ ปั๊บปั๊บปั๊บปุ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 ๊บอุ้ยเนี่ยนะครับมันจะ skill มันจะนั่นเลยนะครับรีปล่อย missile แล้วก็ stun โป้งเอ้ยเกิดตัวสั่นนะครับทุกคนโอเคครับได้มาอีกหนึ่ง kill นะครับทุกคน damage รุนแรงเออ เราฟันปกติแล้วกัน สองทีฟันฟันโอเคครับได้มาอีกหนึ่ง kill นะครับ เฮ้ยเกมนี้เราจะไม่แพ้ เฮ้ยสวยสวยครับได้ได้แล้วเราน่าจะชนะนะครับทุกคนโอเคนะครับเกมแรกเราก็ easy เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับเราก็ชนะมานะครับทุกคนใครจะได้ เอ็ม วี พี นะโอ้โหนะครับเป็นเอ่อชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะครับทุกคนได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคนงั้นเราไปเจอกันในเกมที่สองก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็อยู่ในด่านของเกาะดำนะครับทุกคนโอเคน่าจะไหวอยู่นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคน อืมได้อยู่นะครับทุกคนเราแพ้ทางสีแดงนะครับทุกคนน่าจะไม่ไหวนะครับทุกคนมีเป็นลูฟี่นะครับทุกคนแล้วก็ตัวเออแมวน้อยใส่ชุดแมวน้อยสีเหลืองนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังของศัตรูเอ้ยค่าพลังของเรานะครับทุกคนเป็นสามหมื่นหนึ่งนะครับทุกคนโอเคได้อยู่นะครับทุกคนค่าพลังของศัตรูนะครับทุกคนเป็นสองหมื่นหนึ่งนะครับทุกคนโอ้โหผมว่าน่าจะเจอบอทว่ะถ้าผมเจอบอทก็กราบขอโทษคนดูด้วยนะครับทุกคนอย่างนั้นเราไปดึงธงกันเลย ธง A น่าจะเป็นของเรานะครับทุกคนงั้นผมขออนุญาตไม่ทำให้ธงเต็มแล้วกันนะเดี๋ยวเราขึ้นบนเลยนะกัน ผมจะหาช็อตสวยๆนะครับน้องๆโอเคครับลูฟี่เออ มันจำชื่อไม่ได้ว่ะลูฟี่อะไรนะ วาโนะคุนี้นะครับทุกคนได้ธงไปนะครับทุกคนอุ้ยโดนช็อตว่ะ ปล่อย missile ครับทุกคน โป้งโอ้โห damage รุนแรงมากนะครับทุกคนโอ้โห skill อลังการนะผมว่า นี่ครับเราฟันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับทุกคน แล้วปล่อยปืนปั๊บปั๊บปั๊บปุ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 ๊บโอเคครับ ได้สองนะครับทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคนะครับทุกคนโอ้โหแป๊บเดียวเราได้มาเพิ่งได้ธงเดียวนะครับทุกคน น่าจะมีตัวมาครับเป็น อาคาเอ้ยไม่ใช่ครับเป็นตัวอะไรไม่รู้โอเคครับ damage น่าจะรุนแรงอยู่นะสองหมื่นหกนะประมาณนี้นะ โอเคครับอุ้ยโดนช็อตนะครับทุกคน อุ้ยโดน slow อีกโอ้โห damage พันหนึ่งนะครับทุกคน ปั๊บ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 ปุ๊บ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 ได้มาอีกหนึ่ง kill ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคนะครับทุกคนโอ้เกมนี้ผมว่าน่าจะเดือดว่ะ ไม่ได้เดือดอะไรหรอกเจอ bot อูรูดว่ะครับทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคครับได้มาอีกหนึ่ง kill นะครับทุกคน โอ้โห แรงมากแรงมาก เกมนี้เดี๋ยวเราปล่อย missile โป้งโอ้โห เรายิงธรรมดาครับทุกคนเกมนี้น่าจะ easy นะครับทุกคน ปั๊บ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 แล้วก็โป้งโอเคนะครับทุกคนเกมนี้ผมก็น่าจะชนะแล้วนะเกมนี้ โป้งโอเคครับได้มาอีกหนึ่ง kill นะครับทุกคนโอ้โหเกมนี้ก็รู้สึก lag ๆหน่วงๆหน่อยก็กราบขอโทษคนดูด้วยนะครับทุกคนงั้นเราไปเจอในเกมสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนถ้าผมพลาดแบบ ไม่ดีก็กราบขอโทษคนดูด้วยนะครับ ก็มาแล้วนะครับทุกคนในตาสุดท้ายเราก็อยู่ในด่านของเกาะดำอีกแล้วนะครับทุกคนสองตาแล้วนะครับทุกคนโอ้โห เมื่อกี้เจอบอทเมื่อกี้เจอน่าจะเจอคนนะครับน่าจะเป็นโรเจอร์นะครับน่าจะเจอคนนะครับ เออคนเบอร์แปดน่าจะเป็น bot นะครับทุกคนฝั่งเราน่าจะมี bot สองคนนะน่าจะเป็นคนแรกกับคนสองนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังของเราดีกว่านะครับค่าพลังเรานะครับทุกคนสามหมื่นหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับทุกคนน่าจะประมาณประมาณนี้นะครับทุกคนค่าพลังของศัตรูนะครับทุกคนสามหมื่นเก้าร้อยนะครับทุกคนโอ้โห boost สองด้วยโรเจอร์โอ้โห เจอคาบูซารี่แน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากดไลค์ไปหนึ่งทีนะครับทักทายเขาไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดึงธง A กันเหมือนเดิมนะครับเป็นสายโล่นะครับรอบนี้ผมจะไม่ห้าวนะครับทุกคนเกมเมื่อกี้ถ้ามันรู้สึกกระตุกกระตุกหน่วงๆก็กราบขอโทษคนดูนะครับเกมที่สองเมื่อกี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรายืนธงให้เต็มกันก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยขึ้นไปเพราะเพื่อนเราน่าจะมีสายหมัดทั้งสามตัวเลยนะครับทุกคนแล้วมีสายฝั่งศัตรูมีสายวิ่งนะครับทุกคน น่าจะสวยอยู่เพื่อนเราน่าจะโหดอยู่แล้ว น่าจะโจรโรเจอร์ฟันทีเดียวตายเชื่อแน่นอน น่าจะมีตัวลงมานะครับหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่มีตัวโอเคงั้นเราขึ้นบนเลยครับทุกคน โหเน็ตผมนั่งสีแดงเถือกเลยว่ะครับ สวยครับวันนี้ดุเดือดกันมาก damage ไม่โดนเลย งั้นเรายิงปืนไปครับ ต่อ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 ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห โอ้โหโอ้โหปุ๊บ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  โหแต่ skill มันใช้นานมันแบบอะไรอ่ะ ผมว่าเรียกไม่ถูกอ่ะแบบกดค้างนานมากเลยนะ โป้งโอเคครับได้มานะอีกหนึ่ง kill นะครับโรเจอร์ก็เลือดไปนิดนึงก็ยังใช้ได้อยู่ เฮ้ยอย่าตาม ไอ้โรเจอร์ โอเคครับโรเจอร์ไม่ตามผมก็ยังมีโอกาสชนะได้อยู่โรเจอร์ลงมาครับทุกคน โอ้โหชาร์จซะด้วย อย่าปล่อย skill โอเคครับผมน่าจะไม่โดนนะครับทุกคนเป็นนิโคโรบินครับ โอ้เขาติด boost ด้วยว่ะ โอ้โห โอ้โห damage ทีเดียวตายครับทุกคนคิดว่าจะหลบได้นะครับผมถ้าหลบได้เมื่อกี้โคตรเฟี้ยวเลยบอกเลย
A few minutes later.
เมื่อกี้โดนโรเจอร์ปาดทีเดียวตายเลยครับทุกคน อ้าวโรเจอร์น่าจะ stun ครับ เกิดตัวสั่นโป้งโอเคครับ ได้เป็นอินโคโรบินมาอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน เดี๋ยวจังหวะนี้เราเปิดปืนกลไปต่อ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 ไปนะครับทุกคน โอ้โหน่าจะไม่ได้นะครับทุกคน มันไม่ได้ยิงขึ้นนะ ไหนเห็นไหมมันยิงระยะแบบ
Nope.
แบบระยะยืนของมันนะครับทุกคนมีตัวลงมาอีก เป็นอาคาเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นแมวน้อย โป้งโอ้โห damage สี่หมื่นสามนะครับทุกคนรุนแรงมาก โอเคเดี๋ยวเราขึ้นบนเลยนะครับทุกคน ปุ๊บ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 อุ้ยอ้าวโรเจอร์มึงเจอกู กูมี boost อ้าว ฮ่าฮ่าโอเคครับผมน่าจะอุ้ย อุ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ โอเคผมน่าจะไม่โดนครับ มาดิ มาดิ ปุ๊บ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 อ้าวโรเจอร์โรเจอร์เจอเจอผมแน่นอนตายผมบอกเลย เฮ้ยมันหลบได้วะเฮ้ยแต่ผมติด boost ครับ อุ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เจ้าจะตายแล้วโรเจอร์ อุ้ยแหมข้าหลบได้ ดอนได้ครับทุกคนโอ้โหยัง damage ยังเบาอยู่นะครับทุกคนผมต้องใช้ skill นี้แล้ววะ โป้งเออสะใจสะใจ <laughs> เกมนี้ผมแพ้ไม่เป็นไรครับทุกคนสะใจครับทุกคน ปุ๊บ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 โอเคนะครับทุกคนเกมนี้ผมก็ฆ่าโรเจอร์ได้ คิดว่าจะไม่ฆ่าไม่ได้นะครับเมื่อกี้มันฆ่าผมนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับทุกคนผมก็ขออนุญาตรีวิว Baby Five เพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด sub ครับ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนถ้าผมเล่นไม่ดีแล้วก็เอออธิบาย skill ไม่ดีก็กราบขอโทษคนดูด้วยนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
Yeah, you ain't living right. Cocaine and drinking with your friends. You living it up, boy, I cannot pretend.